ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทเลยกะอีพามาหาเห็ดโคนนะคะ เมื่อวานนี้พี่สาวหาเห็ดโคนได้นะคะ ไทเลยก็เลยอีมาเลาะตามฮั้วตามสวนเนี่ยค่ะ ว่าอีได้เห็ดโคนบ่นะคะ เดี๋ยวเฮามาเลาะนำกันค่ะ อันนี้อยู่ข้างไฮ่ข้างนาไทเลยเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเห็ดโคนออกก็เลยมาเลาะหาเห็ดโคนค่ะ เดี๋ยวไปหานำกันค่ะ ตอนนี้เฮาก็พ้อละ นี่หนึ่งหมู่ แต่ว่าบ่ออกหลายนะคะ นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่คะ นี่ ดินแห้งค่ะ เขาก็เลยดอกบ่งามนะคะ เดี๋ยวมาเก็บนำกันค่ะ ค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ นี่ดอกนี้ โอ้ย แต่ว่าเขาแก่แล้วนิดนึง อ๋อ นี่นะคะ แก่ได้ละ นี่ดอกใหญ่ แต่ไม่ออกเยอะนะคะ นี่ ขาเขาหลุดหมดแล้ว เพราะว่ามันแห้งค่ะ ดินแห้ง นี่ เฮาได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปหาต่อ โอ้ย แล้วค่ะ นี่ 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 ไทเลยนี่ก็ใบไม้นะคะ นี่ สองดอก เดี๋ยวต้องเคลียร์ดูก่อน เดี๋ยวมาเก็บนำกันค่ะ เฮาเจออีกแล้วค่ะ สองดอก นี่ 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 แต่ไม่ออกเยอะ ออกแค่นี้ดอกสองดอกค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บนำกันค่ะ นี่ทีแรกไทเลยเจอสองดอกค่ะ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เจออีก อยู่ใต้ใบไม้ นี่ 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 นี่ค่ะ นี่ อันนี้ขาเขาบ่ยาวด้วยค่ะ ขาไม่ยาวมาก โอ้ อันนี้โดนกิ้งกือกินขาไปแล้ว นี่นะคะ ตะกี้นี้ไทเลยได้สองดอก นี่ขายาว คนละแบบกันค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปหาต่อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดโคนที่เฮาหาได้มื้อนี้ เฮาได้สามหมู่น้อยๆ ค่ะ ก็ได้พอกินอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ไทเลยกับน้องมาม่าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่ติดตามชมและก็คอยให้กำลังใจไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ